รายการข่าวเพื่อชาวอยุธยา สาระอัดแน่นสดใหม่ ถูกต้องและชัดเจน จากเจ้าหน้าที่รัฐที่จะมาสลับสับเปลี่ยนพูดคุย และทุกวันพุธสุด special พ่อเมืองมาบอกข่าว ในช่วงผู้ว่าพบประชาชน อย่าพลาดที่จะติดตามในรายการ คุยข่าวเล่าเรื่อง ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านคะกลับมาพบกันเช่นเคยค่ะกับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องนะคะโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะในวันนี้ตรงกับวันที่หนึ่งกันยายนนะคะวันอังคารที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเริ่มต้นเดือนใหม่วันที่หนึ่งเดือนใหม่ก็ขอให้เกิดมีสิ่งดีๆใหม่ๆเกิดขึ้นกับ ประชาชนทุกท่านนะคะพี่น้องท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ารับชมรับฟังอยู่ณขณะนี้สวัสดีค่ะคุณเกษมศักดิ์สวัสดียามเช้านะคะอ่าท่านผู้ฟังคะในหลายพื้นที่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานะขณะนี้นะคะก็เกิดฝนตกในหลายแห่งเลยเราจะทราบเหมือนกันว่าบ้านไหนตำบลไหนอำเภอไหนฝนตกกันบ้างไหมคะเมื่อเช้าค่ะออกมาจากหน้าบ้านนะคะมาจากนอกบ้านหนูฝนตกหนักมากอ่าฝนฝนตกตั้งแต่ตอนตีสี่ท่านผู้ฟังเพิ่งจะมาหยุดเมื่อตอนประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงเช้ายังไม่หยุดเลยมาถึงศาลากลางนะคะยังตกปล่อยๆกันอยู่เลยแล้วก็ขอความร่วมมือนะคะให้ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะขับรถอย่าประมาทนะคะอย่าแซงกันอย่าขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะจ๊ะรักษาสุขภาพร่างกายกันด้วยค่ะในช่วงนี้ฝนตกนะคะอ่ามันก็พยากรณ์อากาศสำหรับวันนี้นะคะพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าก็คือจะมีร่องมรสุมกำลังกำลังที่มันแรงพาดผ่านทางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางรวมถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราด้วยนะคะและภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานนะคะลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวที่เราได้บอกกันไปนั้นมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นกับมีฝนตกหนักบางแห่งก็ขอให้พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่ที่เสี่ยงภัยในภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักไว้ด้วยเกิดฝนตกหนักที่มันสะสมขึ้นมานะคะอันนี้ ระมัดระวังกันตรงนี้อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ซึ่งเป็นน่าเป็นห่วงมากกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางด้านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะก็ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้อยู่นะคะในช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะสามารถรับชมรับฟังผ่านทั้งสองช่องทางด้วยกันค่ะรายการคุยข่าวเล่าเรื่องของเราช่องทางแรกผ่านทางถ่ายทอดสดอยู่ณขณะนี้ทางเพจ Facebook ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะขอความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะและช่องทางที่สองผ่านทางคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะคลื่นสถานีวิทยุ Radio นะคะ รายการคุยข่าวเรื่องสบายดี Radio นะจ๊ะเผื่อใครที่กำลังขับรถมาทำงานสามารถเปิดฟังกันได้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มกันที่กำหนดการปฏิบัติราชการของผู้บริหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประจำวันนี้กันเลยค่ะ นายภานุ ย้ำศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาบันทึกเทปผู้ว่าพบประชาชนณห้องปฏิบัติราชการ นายพรพจน์บัณฑิตยานุรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัด เวลา เก้านาฬิกาเป็นประธานกล่าวต้อนรับและให้โอวาทแก่ทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองเกินนะคะ ประจำการผลัดที่หนึ่งผลัดแรกในวันนี้ ที่ลานอเนกประสงค์วัดท่าการร้องค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีในประธานการประชุมคณะกรรมการการกลั่นกรองการดำเนินการตามพรบของโรงแรมนะคะณห้องประชุมมหาธาตุศาลากลางจังหวัด นายนิวัฒน์ พาตานันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นประธานการประชุมนะคะกองทุนพัฒนาไฟฟ้า บริษัท กัฟ เจ พี ยู ที จำกัดค่ะณห้องประชุมอยุธยาศาลากลางจังหวัด นางสาวนุชนาถประทีปธีรนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีร่วมการประชุมทางไกลนะคะ การประชุมระดับระดับของระบบของ Zoom นะคะ Zoom Meeting รับฟังการชี้แจงเกี่ยวกับการดำเนินการคัดเลือกครูผู้สมควรที่จะได้รับรางวัลพระราชทานนะคะ รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ณ ห้องประชุมชั้นสาม อาคารสำนักงานการศึกษาธิการจังหวัดค่ะ อ่านะคะเดี๋ยวเรามาเป็นข่าวประชาสัมพันธ์กันเลยนะคะอันดับแรกนี้ก่อนที่จะไปพบกับทางด้านสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งในวันนี้เขาจะมา พูดคุยเกี่ยวกับสาระความรู้สุขภาพมาให้ท่านผู้ฟังเนี่ยได้รับฟังรับทราบกันนะคะท่านผู้ฟังคะการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะจะทำการหยุดจ่ายน้ำประปาชั่วคราวนะคะในวันที่สามกันยายนตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกานะคะเพื่อทำการซ่อมท่อตัดประสานนะคะย้ายแนวท่อนะคะแนวท่อในการแบบว่าจ่ายน้ำประปาในช่วงนี้ก็คือจะทำให้น้ำไม่ไหลตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สิบหกนาฬิกามาดูบริเวณพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบกันบ้างว่ามีพื้นที่ บ้านคุณอยู่หรือเปล่านะคะนะคะถนนพหลโยธินขาออกค่ะตั้งแต่หมู่บ้าน ดี คิว ค่ะตำบลเชียงรากน้อยเทศบาลพระอินทราชาถึงหมู่บ้านเจษฎาเจ็ดนะคะ ถนนพหลโยธินขาเข้าตั้งแต่บริษัทจำกัดเวลคัมอำเภอวังน้อยถึงถนนแมนฮัตตันตำบลคลองหนึ่งนะคะอำเภอนครหลวงขออภัยค่ะอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะคือน้ำมันก็จะแบบไม่ไหลตั้งแต่บริเวณช่วงนั้นอ่ะจะเป็นจะเป็นอยู่บ่อยนะคะช่วงนี้ก็อย่าอย่าเพิ่งบ่นอบโอยกันนะคะเพราะว่าเขาจะต้องต้องทำการ ซ่อมซ่อมนู่นซ่อมนี่ตลอดนะคะเพื่อให้มัน ประสิทธิภาพคือผลคือว่าแนวท่อมันจะได้แบบดียิ่งขึ้นนะคะอ่ะ สายเอเชียขาออกค่ะตั้งแต่แยกวงแหวนตะวันตกถึงนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคนะคะสายเอเชียขาเข้าตั้งแต่หมู่บ้านวารุณีตำบลคลองจิกถึงแยกวงแหวนตะวันตกนะคะบริเวณตำบลบ้านเลนตำบลคลองจิกอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและบริเวณศูนย์ศิลปาชีพบางไทรตำบลบางไทรตำบลช้างใหญ่ตำบลโพแตงอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะก็ขอให้ท่านผู้ฟังเนี่ยรองน้ำกันไว้ด้วยนะคะบริเวณที่บ้านที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวที่ได้รับผลกระทบนะคะน้ำจะไม่ไหลเก้าโมงถึงสิบหกนาฬิกานะคะ ถ้าเกิดว่าสอบถามจะสอบถามเกี่ยวกับพวกการประปาต่างๆนะคะท่อน้ำรั่วท่อแตกแถวบ้านนะอาจจะโทรสอบถามได้ที่ไหนนะคะโทรสอบถามได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะศูนย์ สาม ห้า สาม สาม หก หก สอง ห้านะคะโทรได้ที่เบอร์นี้เลยแจ้งท่อแตกท่อรั่วต่างๆนะคะหรือว่าจะเป็นโทรที่สำนักงานเลยก็ได้สำนักงานการประปาค่ะศูนย์ สาม ห้า สาม สาม หก หก ศูนย์ หนึ่งนะคะอันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกันค่ะ ค่ะ แปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปพบกับทางด้านสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันเลยค่ะนะ เดี๋ยวขอน้องดาวขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อน อย่า อย่าให้ความวิตกกังวล เครียด เหงา ท้อแท้ เบื่อหน่าย ทำร้ายชีวิตคุณและคนที่คุณรัก มาฟังเรื่องราวดีๆ คัดสรรจากกรมสุขภาพจิต ที่จะพาคุณผ่านวิกฤตในชีวิตไปด้วยกัน
พูดถึงโควิด สิบเก้า เจ้าโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่นี้ ไม่ใช่แค่ทำให้คนเจ็บป่วยล้มตาย แต่ยังเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คน ชนิดที่เรียกได้ว่าเกือบจะทั้งโลกเลยทีเดียว พูดกันแบบตรงๆ ถ้าไม่มีโควิด หลายคนก็ยังคงดำเนินชีวิตแบบเดิมๆ ใช้เงินซื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากได้ บางคนมีทั้งบัตรเครดิต บัตรกดเงินสดถึง ห้าหก ใบ และใช้มันอย่างคุ้มค่าครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือ ผ่อนรถกระบะ ทั้งที่ทุกอย่างที่ผ่อนมานั้น บางครั้งก็ทำไปเพียงเพื่อให้ชาวบ้านเขาเห็นว่า กูก็มีเหมือนกัน นี่คือชีวิตจริงๆของคนยุคก่อนโควิดระบาดครับ
ขอนั่งขอนั่งฝั่งนี้
แต่วันนี้ ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไป รายได้ที่เคยมีเป็นกอบเป็นกำ กลับต้องมารับเงินเยียวยาช่วยเหลือจากรัฐบาลเดือนละ ห้าพัน ซึ่งเคยถูกมองว่าน้อยนิด กลายเป็นของมีค่าในยามลำบากเช่นนี้
พี่เขาต้องนั่งตรงนี้
กัปตันสายการบินคนหนึ่ง
เดี๋ยวอีกคนหนึ่งนั่งตรงนี้
ชีวิตเหมือนตกสวรรค์ จากเงินเดือนเดือนละหลายแสน กลายเป็นไม่มีรายได้ แต่ด้วยความที่มีภาระค่าใช้จ่ายรออยู่ นักบินหนุ่ม ตัดสินใจหันมาขี่บิ๊กไบค์ส่งอาหารครับ ที่เจ้าตัวเขาบอกว่ามีรายได้พอกับค่าใช้จ่ายที่รออยู่
ได้ อันนี้พอพอจบแล้วเราต้องเปิดในนี้
แถมยังเหลือเก็บใส่กระเป๋าอีกนิดหน่อย เช่นเดียวกับวิศวกรอากาศยานสองคน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูไอ้นี่ปิดให้ก็ได้
ที่รวมตัวกันใช้ทักษะการล้างแอร์ที่มี
มัน พอพอจบแล้วพี่ก็เหมือนกดแบบ
ออก รับจ้างล้างแอร์
double click ปกติเลยอะค่ะแต่ว่า
ทำให้ทั้งคู่มีรายได้วันละ
อันไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะในนี้เราเลือกเอาเลย
ประมาณสองถึงสามพันบาท
ได้ได้อืมเรื่องอะไรเนี่ยดู
เรียกว่า อยู่ได้สบายๆเลยครับ ถ้าเปรียบชีวิตคนเราเหมือนเรือที่แล่นไปในมหาสมุทร เจอลมบ้าง ฝนบ้าง บางครั้ง คลื่นก็ซัดกระหน่ำจนเรือแทบจะจมไปกับกระแสน้ำ ในการเดินเรือนั้น เราไม่อาจเปลี่ยนทิศทางของลม หรือหยุดความแรงของคลื่นได้ สิ่งที่ทำได้คือ ปรับใบเรือไม่ให้ปะทะกับกระแสลม และคลื่นที่รุนแรงมากเกินไป ชีวิตก็เช่นกันครับ เมื่อมีปัญหา
แล้วพี่กดตัวไมค์ตัวหนึ่งกับตัวสองให้หน่อยค่ะกดกดตรงใช่ค่ะสองตัวแล้วก็ดันดันขึ้น
หรือเกิดวิกฤต เราคงไม่สามารถไปบังคับเหตุการณ์ต่างๆให้เป็นไปตามที่ต้องการได้
อืมดันขึ้นให้หนูหน่อยดันดันเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวลืม
ดีที่สุดคือ ปรับชีวิตของเราเอง
โอเคค่ะพอแล้ว โอเค
เปลี่ยนความคิด ปรับตัว
อันนี้ไม่ต้องก็ได้ค่ะเพราะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรแต่แค่ว่าเราปิดคอมอะไรเงี้ย
ปรับใจของเราให้พร้อมเดินหน้าต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ รัฐบุรุษหรือบุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ใช่คนที่ไม่เคยพ่ายแพ้ แต่คือคนที่สามารถลุกขึ้นยืนได้ แม้จะต้องพ่ายแพ้นับพันครั้งก็ตามครับ ถ้ารู้สึกเครียดไม่สบายใจ ปรึกษาสายด่วนกรมสุขภาพจิต
แล้วหนูก็กดเลยนะคะ
หนึ่งสามสองสาม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่วงเวลาดีๆเช่นนี้ทุกวันอังคารนะคะ แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะกับช่วงสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะพบกับดิฉันนะคะพัชรีวงศ์บัวทองงานประชาสัมพันธ์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสองห้า นะคะแล้วก็คุณผู้ชมทาง Facebook Live นะคะสำหรับวันนี้นะคะ แขกรับเชิญเรากำลังเดินทางมาถึงนะคะเนื่องจากว่าวันนี้ฝนตกนะคะตกหนักมากตกแต่เช้าเลยนะคะตกตั้งแต่ไม่แน่ใจน่าจะประมาณตีสามตีสี่เลยนะคะค่อนข้างหนักอาจจะทำให้การจราจรติดขัดนิดนึงนะคะแต่วันนี้นะคะเรามีสาระดีๆมาฝากอย่างแน่นอนนะคะต้องติดตามนะคะว่าพี่ที่กำลังเดินทางมานะคะจะมาคุยกันเรื่องอะไรนะคะในส่วนเบื้องต้นนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนว่าช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงเปิดเทอมอยู่นะคะการปิดเทอม ก็อาจจะเลื่อนไปนะคะเนื่องจากว่าเราเพิ่งผ่านผ่านพ้นโควิดกันมาหมาดๆทำให้การเรียนการสอนก็ต้องล่นถอยหลังเปิดปิดช้ากว่าเดิมนิดนึงนะคะทำให้ การเรียนการสอนจากที่ เริ่มจากวันเว้นวันหรือครึ่งวันสลับกันมาแบ่งกลุ่มนะคะตอนนี้ก็อาจจะมีการเรียนการสอนแบบเต็มรูปแบบนะคะก็อยากจะฝากไว้นิดนึงว่า ในการไปโรงเรียนของนักเรียนนะคะนักศึกษานะคะต้องอย่าลืมนะคะหลัก หนึ่งบวกห้ามาตรการหลักนะคะหลังผ่อนคลายมาตรการต่างๆแล้วนะคะห้ามลืมนะคะอันที่หนึ่งนะคะเว้นระยะห่างนั่นเองนะคะเว้นระยะห่างในการ เข้าห้องเรียนการจัดโต๊ะเรียนนั่นเองนะคะแล้วก็ที่สองอันที่สองนะคะวัดไข้คัดกรองนะคะอันนี้ขาดไม่ได้เลยทุกๆโรงเรียนต้องมีอย่างแน่นอนนะคะและที่สามนะคะเหมือนอย่างที่ดิฉันใส่นะคะอ่ามาพอดีเลยค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีพี่แดงของเราเนี่ยนะคะ
พูดไม่ทัน <laughs> มาแบบเหนื่อยเลย
จาก อันนี้อันนี้เพิ่งเพิ่งมานะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าฝนตกรถติดนะคะอ่าแต่รับรองว่าวันนี้เราไม่ขาดหายไปนะคะอ่ากลับมาที่หลักที่สามนะคะการสวมหน้ากากอนามัยนะคะก่อนออกจากบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนนักศึกษาหรือว่าครูบาอาจารย์หรือว่าพวกเรากันเองนะคะก็ต้องใส่นะคะเหมือนอย่างเราสองคนนั่งอยู่ใกล้กันก็ต้องใส่นะคะเพราะฉะนั้นห้ามลืมนะคะเป็นสิ่งสำคัญและเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตแบบ
ใช่ใช่
New Normal เช่นนี้ในช่วงนี้นะคะและถัดไปนะคะนั่นก็คือการล้างมือล้างมือก็เป็นหัวใจสำคัญเช่นเดียวกันนะคะล้างมือให้สะอาดล้างมือบ่อยๆหยิบจับอะไรก็ควรล้างมือนะคะแล้วก็ทางโรงเรียนก็ควรที่จะทำความสะอาด พื้นผิวสัมผัสสถานที่ให้เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะเพื่อลดเอ่อเอ่อเพื่อลดการติดเชื้อนะคะลดสิ่งสกปรกต่างๆนะคะและสุดท้ายนะคะนั่นก็คือลดการแออัดนะคะอาจจะมีการจัดการเรียนการสอนที่แบ่งเป็นกลุ่มย่อยลงมาหน่อยนึงที่ไม่ใช่แบบเต็มรูปแบบเหมือนเดิมที่เป็นคนเยอะๆนะคะงั้นก็ฝากไว้ด้วยนะคะมาตรการหนึ่งบวกห้ามาตรการหลักหลังผ่อนคลายนะคะกับการไปโรงเรียนของเด็กนักเรียนและนักศึกษานั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับพี่แดงนะคะคุณวิมลเลาหาวิชาชัยนะคะจากกลุ่มงาน
อื ม ใช่ ค่ะ ได้ค่ะ อนามัยสิ่งแวดล้อมและค่ะ
อนามัยสิ่งแวดล้อมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
จังหวัดนครศรีอยุธยาค่ะ
วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าพี่แดงมีหัวข้ออะไรดีๆเด็ดๆมาฝากกันบ้างคะ
ค่ะวันนี้เราจะมาพูดเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้านะคะ
อ่า พี เอ็ม สองจุดห้า
ห้า
แมส แมส นี่เลยเกี่ยวข้องกันช่วยได้นะคะ
แมสช่วยได้อ่าช่วยได้เลยนะคะ
แสดงว่า ช่วยในเรื่องของโควิดไม่พอ พี เอ็ม สองจุดห้าก็เป็นผลพลอยได้ไปด้วยนั่นเองนะคะแล้วทีนี้เดี๋ยวให้อธิบายขยายความนิดนึงว่า
อ่าห้า ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า จริงๆแล้วมันคืออะไรมันเป็นอย่างไรมันหมายถึงอะไรนะคะเพราะว่าเราอาจจะคุ้นหูแค่ว่าเอ๊ะ พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม สองจุดห้าเป็นฝุ่นแต่จริงๆแล้วมันมีรายละเอียดอะไรที่ลึกไปกว่านั้นนะคะ
ค่ะ อ่าแต่บอกน้องปุ๊กก่อนค่ะว่าช่วงโควิดเนี่ยไอ้ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็ดีขึ้นนะคะบรรยากาศเอ่อของเขาเรียกเอ่อบรรยากาศบนโลกเนี่ยหรือว่าทางประเทศไทยเราเนี่ยดีขึ้นนะคะแต่ว่าเราก็ยังเขาเรียกวางใจไม่ได้นะคะเราต้องมาช่วยกันรณรงค์เรื่องของ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะตอนนี้
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยนะคะคือมันเขาเรียกว่า มันเป็น ยังเป็นปัญหาของสุขภาพของประชาชนอยู่นะคะถือว่าถือว่าเป็นตัวอันตรายที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก่อนจะพูดถึง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยนะคะเรามาเอ่อทำความรู้จักฝุ่นก่อนดีไหมคะ
อ่าฝุ่น
น้องปูรู้จักฝุ่นละอองไหมคะ
ฝุ่นนี่บางครั้งนี่เราอาจจะมองเห็นเป็นเล็กๆในอากาศนะคะเหมือนแบบว่าเวลาเรา
ใช่ใช่
อ่าตีที่นอนตบที่นอนอะไรอย่างเงี้ยทำความสะอาด อันนั้นก็เป็นฝุ่นละอองชนิดหนึ่งนะคะ
อ่า เจอเจอเจออ่านะคะทีนี้ทีนี้ฝุ่นเนี่ยนะคะถ้าจะพูดถึง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเราเรามารู้จักของฝุ่นละอองก่อนนะคะ
ค่ะ
ฝุ่นละอองโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยนะคะคือจะมีหลายขนาดมากเลยน้องปุ๊กนะคะ
อื
มีทั้งขนาดใหญ่ที่เรียกว่าขนาดที่ร้อยไมครอนอันนี้เป็นเกณฑ์วัดของหน่วยเอ่อเขาเรียกหน่วยของฝุ่นละอองนะคะ
ม อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มีฝุ่นหยาบที่ว่าไม่เกินสิบไมครอน
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีฝุ่นที่ละเอียดนะคะละเอียดก็คือ
ค่ะ
สองจุดห้า นะคะที่ที่เราจะพูดเรื่องเรื่องของ
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า กันนะคะโดยธรรมชาติแล้วนะคะฝุ่นขนาดใหญ่เนี่ยนะคะน้องปูเห็นไหมคะว่า
ค่ะ ค่ะ
พอมันปลิวมาปุ๊บเนี่ยมันจะตกสู่พื้น
ใช่ เวลาเรากวาดหรือว่ามือลูบอาจจะจับได้นะคะว่าเป็นหยาบๆติดมือค่ะ
นะคะ อ่านะคะนะแรงดึงดูดของโลกเนี่ยก็จะปลิวลงสู่พื้นดินนะคะส่วนฝุ่นหยาบเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะปลิวอยู่ตามเขาเรียกปนอยู่ในอากาศนะคะที่เราหายใจเข้าไปนะคะอันนี้ตอนนี้ธรรมชาติเนี่ยนะคะพอฝุ่นละอองที่ที่เราหายใจเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะคะขนจมูกเราเนี่ยนะคะจะกรอง
ค่ะ ค่ะ อ
นะคะ
ื
จะกรองฝุ่นละอองโดยธรรมชาตินะคะแล้วก็จะตกอยู่ตามเขาเรียกระบบหายใจส่วนต้น
ม ค่ะ ค่ะ
หรือว่าถ้าธรรมชาติคือแค่คอหอยนะคะไม่ลงไปสู่ปอดนะคะแต่
อืม แสดงว่าถ้าเล็ดลอดเข้าไป
ใช
มันก็จะถูกกรองแล้วอาจจะไปตกค้างอยู่ตรงในอวัยวะ
่ อ่า
ที่คอหอยอืม
ที่คอหอยคือส่วนบนเฉยๆนะแต่ว่าฤทธิ์ของ
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยนะคะถ้าเกิดมันสูดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันน่ากลัวคือขนจมูกเราเนี่ยกรองไม่ได้
อ๋อ มันเล็กมาก
เล็กมากจนจนที่ว่า
อื ม
มันหนึ่งในยี่สิบห้าของเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผม
โอ้โห แทบจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยนะคะ
ไม่เห็นเลย
เพราะฉะนั้นเป็นตัวร้ายที่อันตรายมากที่อย่ามองข้ามนะคะ
นะคะ ตัวร้าย ค่ะ ค่ะคือมันเล็กจนขนจมูกเราเนี่ยกรองมาไม่ได้นะคะเพราะนั้นฝุ่นเนี่ยมันก็จะเข้าไปถึงปอด
ค่ะ
นะคะถุงลมปอดแล้วก็เข้าไปถึงเขาเรียกว่าเอ่อระบบ
ค่ะ
ทางเดินหายใจของเรานะคะอันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับ
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ
ค่ะ
แล้วก็
เหล่านี้เกิดมาได้ยังไงคะ
ที่
สองจุดห้า พี เอ็ม สองจุดห้า มันมาจากไหนคะพี่
ที่ที่สำคัญเลยนะคะคือมันมาจากสองเขาเรียกว่ามันมาจากหนึ่งเรื่องของการ เขาเรียกเอ่อจากควันต่างๆนะคะอย่างเช่น
อ๋อแสดงว่าท่อไอเสีย
ใช่ใช่นะคะ
เผานั่นเผานี่เผาเผาหญ้านี่นี่เผาหญ้าบางครั้งช่วงฤดูการทำนา
ใช่ใช่หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอ่อเชื้อเพลิงจากยานพาหนะนะคะ
ค่ะ
จากการจากยานพาหนะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์อันนี้เป็นการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงอันนี้ก็เกิด
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะหรือว่าการเผาเศษวัชพืชนะคะอย่างน้องปุ๊กบอกก็คือโดยเฉพาะเรื่องของการเผาทุ่ง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ตอนนี้เราก็รณรงค์เรื่องของการลดการเผาทุ่งลงนะคะนี่ก็จะช่วยลด
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะหรือว่าเอ่อเกิดจากไฟป่าก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นว่าทางเหนือเนี่ยพอเกิดไฟป่าเยอะๆเนี่ย
จะเป็นหมอกควันทันที
ใช่ พี เอ็ม สองจุดห้าก็จะเยอะ
ค่ะ อันตรายนะคะอืม
นะคะ หรือว่ากระทั่งเอ่อการกระบวนการทางอุตสาหกรรมหรือมีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะๆเนี่ยก็ทำให้เกิดเอ่อฝุ่น
ค่ะ ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เยอะขึ้นนะคะอันนี้
อืมเพราะฉะนั้นเรารู้จากเอ่อรู้แล้วนะคะว่าสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วเจ้า พี เอ็ม สองจุดห้า นี่คืออะไรเดี๋ยวเรามา ฟังพี่แดงเล่าถึงอันตรายว่ามันอันตรายมากขนาดไหนอาจบางท่านอาจจะไม่ทราบนะคะนึกว่าโอ้ยสูดเข้าไปไม่เป็นไรนิดห่น่อยแต่จริงๆแล้วมันอันตรายอาจจะถึงแก่ชีวิตได้เลยนะคะ
อ่า ใช ใช่ ใช่เพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยจริงๆเนี่ย ถ้าถ้าเราศึกษาจริงๆหรือเรารู้
ค่ะ
รู้อันตรายจริงๆเนี่ยเราจะน่ากลัว พี เอ็ม สองจุดห้า มากนะคะเพราะว่า
ค่ะ
อันตรายต่อสุขภาพเนี่ยนะคะคือถ้าร่างกายคนเราแข็งแรงอยู่เนี่ยนะคะการสูด พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปเนี่ยก็อาจจะยังไม่มีอาการเบื้องต้นนะคะแต่ว่าถ้าเราสูดดมไปทุกวันหรือว่ามีปริมาณมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สักวันร่างกายเราก็จะต้องอ่อนแอลงหรือว่า
อืม
โดน พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปเนี่ยคือมันมีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะแต่กลุ่มที่เราต้องคอยระวังนะคะ
ค่ะ
ที่จะต้องคอยระวังมากๆก็คือเด็กเล็ก
อืมเด็กเล็กเพราะว่ายังยังยังไม่รู้ว่าจะต้องป้องกันตนเองยังไงค่ะ
นะคะเพราะว่า อ่า ป้องกันยังไง แล้วก็เด็กเล็กโดยธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะไปวิ่งเล่น
ค่ะ
อยู่ในเขาเรียกกลางแจ้งนะคะเพราะนั้นปริมาณที่จะสูดดม
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปเนี่ย ก็อาจจะมีโอกาสได้มากกว่าเพราะว่าเพราะว่าจะไม่ได้มีการป้องกันตัวเองนะคะและอีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ
ค่ะ ค่ะ อื
นะคะเพราะพวกนี้คือผู้สูงอายุนี่คือไหมคะ
ม
ปอดหรือประสิทธิภาพเรื่องของปอดเนี่ยอาจจะยังไม่
ทำงานยังไม่ได้เหมือนอ่าลดน้อยลงค่ะ
ไม่ประสิทธิภาพหรือว่า ไม่ไม่แข็งแรงอะไรเงี้ยนะคะก็อาจจะรับ พี เอ็ม เข้าไปก็อาจจะเป็นอันตรายนะคะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มผู้ป่วย
ค่ะ
นะคะโดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นเกี่ยวกับโรคปอดทั้งหลาย
ค่ะ อ๋อโรคระบบทางเดินหายใจ
ใช่เพราะว่า
อ่านี่ก็อันตรายเหมือนกันนะคะ
ใช่เพราะพี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปปุ๊บเนี่ยก็อาจจะไปทำให้โรคเดิมกำเริบหรือว่าเป็นมากขึ้นนะคะและอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องระวังก็คือหญิงตั้งครรภ์
ค่ะ โอ้อันอ่าไม่น่าเชื่อนะคะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะหญิงตั้งครรภ์เนี่ยนะเพราะว่าพี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยนะคะมันจะเออก็เรียกว่ามีผลต่อน้ำหนักตัวเด็ก
อ๋อ
ในท้อง
ไม่ใช่มีผลแต่ต่อคุณแม่นะคะ แต่ส่งผลต่อบุตรในครรภ์ของท่านด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ
ใช่ แล้วก็ยังอาจจะมีผลทำให้คลอดก่อนกำหนดได้นะคะ
อ๋อ อันตรายมากๆนะคะเจ้าพี
ค่ะนี่
เอ็ม สองจุดห้า นี่เล็กนิดเดียวมองไม่เห็นแต่อันตรายเหลือหลายจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเวลาสูดเข้าไปเนี่ยนะคะอาจจะมีอาการไอจามหรือว่ามีภูมิแพ้ได้นะคะหรือว่าเออถ้าใครที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วยิ่งไปกระตุ้นให้เขาเรียกว่าให้อาการมากขึ้นนะคะหรือว่าเกิดโรคทางเดินหายใจเรื้อรังนะคะแล้วก็ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดแล้วก็หัวใจเรื้อรัง
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งอาจจะถ้าถ้าอยู่ไปนานๆหรือว่าสะสมนานๆเนี่ย อันตรายถึงเป็นมะเร็งปอดได้นะคะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามนะคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้เรามีวิธีการรับมือยังไงบ้างคะ
ค่ะ
เราจะต้องดูแลตัวเองยังไง หรือว่ามีข้อปฏิบัติยังไงบ้างคะ ที่เราจะรับมือตั้งรับเจ้า
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย บางครั้งมันเลี่ยงไม่ได้เนอะพี่แดง มันมีอยู่ในอากาศเรามองไม่เห็นเนาะ
ใช่ใช่ใช่ นะคะตอนนี้ถ้าเราเขาเรียกว่าเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้ถ้าถ้าเราดูแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องของการจะรู้ได้ไงว่าอากาศตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคะถ้าเกิดเอ่อมีเขาเรียกว่ามีปริมาณ
ค่ะ
พี เอ็ม มากโดยโดยการดูเขาเรียกคุณภาพอากาศแล้วดูแล้วเนี่ยมี พี เอ็ม ที่ว่าเสี่ยงเนี่ย
ค่ะ
ดีที่สุดคือการใส่แมส
อืม แสดงว่าถ้าเราสังเกตว่า โอ้ยมันมีหมอกมีควัน เราไม่ได้ดูดูจากสถิติหรือว่าดูจากข้อมูลอะไร
ใช่
เราก็
ใช่
หยิบแมสมาสวมทันทีนี่เลยหลักง่ายๆนะคะค่ะ
ค่ะ ตอนนี้แมสเนี่ยนะคะมันมีอยู่สองอย่างน้องน้องปุ๊กคะแมสที่ที่กรอง
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ดีที่สุดก็คือเขาเรียก
ค่ะ
เอ็น เก้าห้า
อ๋อ
อ่ารู้จักไหมคะเอ็น
ที่ที่ที่ได้ยินกันในวงทางการแพทย์นะคะ
เก้าห้า ค่ะเพราะว่ามันผลิตจากเอ่อเส้นใยพิเศษนะคะสามารถ
ค่ะ
เขาเรียกกรองฝุ่นละอองได้นะคะโดยที่ว่ากรองฝุ่นละอองที่เล็กถึงขนาด
ค่ะ
ศูนย์จุดสามได้ขนาดพี
อ๋อค่ะ
เอ็ม ในสองจุดห้า แต่ว่าเอ่อ เอ็น เก้าห้า เนี่ยมันสามารถกรองได้ถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอนนะคะอันนี้ก็ถือว่ามีประสิทธิภาพนะคะ
ค่ะ แต่ทีนี้ถ้าถ้าสมมุติใส่ เอ็น เก้าห้า ในในในเราเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยพี่มันมันน่าจะอึดอัดนะเออเราเราใส่อะไรได้บ้างคะถ้าไม่ใช่
อาจจะไม่อึดอัดอ่า
เอ็น เก้าห้า
นี่เลยค่ะแมสที่ใส่อยู่เลยเนี่ยค่ะ
อ๋อ แมสธรรมดาแมสผ้า
ค่ะแต่แต่อาจจะชั้นเดียวไม่พอนะปุ๊ก
ค่ะ
อาจจะต้องเป็นสักสองชั้น <laughs> ถ้าถ้า
อ่าเพิ่มเพิ่มชั้นของใยผ้านิดนึงนะคะ
ใช
อ่ืม
นะคะอันนี้ก็สามารถที่จะป้องกันเอ่อ พี เอ็ม ศูนย์จุดเอ่อสองจุดห้าได้
อ่า เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจนะคะ
นะคะ
ว่าจะไปหาซื้อแมสอะไร
อ่า
มาใส่ป้องกันพี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ แมสธรรมดาที่เราใส่กันเนี่ย แต่
ใช่
แต่การกรองของผ้านะคะ อาจจะต้องเพิ่มชั้น ก็เหมือนอย่างเราใส่ป้องกันโควิดนี่แหละค่ะ คือใส่ได้เลย
ใช่
ป้องกันโควิดไม่พอ ป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะคะได้สองต่อเลยนั่นเองนะคะ
ค่ะ ได้สองต่อเพราะว่าอ่านะคะตอนนี้ถามว่าเมื่อกี้น้องปูบอกว่าจะมีวิธีรับมือ
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อย่างไรนะคะ
ค่ะ
วิธีง่ายๆเลยนะคะอันนี้ก็คือทุกคนเนี่ยต้องช่วยกันลด
ค่ะ
ลด พี เอ็ม สองจุดห้า ลดยังไงคะคือลดการเผา
อ
ต่างๆนะคะ
ื ม การเผาต่างๆ เผาทุ่ง เผาหญ้าเผาอะไรก็ตามค่ะ
ค่ะเผาขยะนะคะ อันนี้คือเบื้องต้นของประชาชน
ค่ะ
ที่จะ
ช่วยกัน
ช่วยช่วยโลกเราได้คือ
ค่ะ
การลดต่างๆนะคะลด เริ่มแรกคือลดลดปริมาณขยะ <laughs> เพื่อป้องกันไม่ให้ไปเผาขยะนะคะ
ค่ะ ใช่ เพราะฉะนั้นอย่ารอแต่ภาครัฐนะคะเริ่มจากที่ตัวท่านเองที่บ้านของท่านนะคะ
ใช่
ลดปริมาณขยะ อย่างเช่นช่วงนี้ถุงพลาสติกไม่ใช้แล้วใช้ถุงผ้า อ่า อันนี้ก็ลดปริมาณขยะ
อ่ามี
ลดวิธีการกำจัดขยะได้ด้วยนะคะ
เอ อมีการคัดแยกขยะ
ค่ะ
และขยะอะไรที่สามารถเป็นรีไซเคิล อันนี้ก็สามารถเอามาใช้ใหม่ได้
อ่า ใช้ใหม่ได้
โดยการเอาไปจำหน่ายหรือว่าแล้วก็เป็นเขาเรียกรายได้ด้วยตอนนี้นะคะ
ค่ะ อ่า เป็นรายได้เข้ามาในครัวเรือนของท่านได้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็ลดปริมาณขยะด้วย
อ่า ลดปริมาณขยะไม่พอ ลดปริมาณ พี เอ็ม สองจุดห้า ในโลกเราใบ่นี้ได้ด้วยนะคะ
ใช ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็นี่ก็เป็นวิธีการรับมือง่ายๆสำหรับ การป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ให้เกิดขึ้นนะคะ แล้วฝากหน่อยค่ะว่าปกติเราอยากจะรู้ว่า อ่า คุณภาพอากาศของเราบริเวณที่เราอยู่เนี่ย เราสามารถเช็คได้จากที่ไหนคะ ให้พี่แดงฝากถึงท่านผู้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะนะคะ ค่ะท่านี้ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยในธรรมชาติเอ่อด้วยด้วยปกติแล้วเนี่ยคะเราก็จะมี จุดเขาเรียกว่ามี เอ่อสามารถเช็คได้ที่
ค่ะ
เว็บไซต์ของกรมควบคุมมลพิษนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือคือเขาเรียกว่าเป็นเอ่อดัชนีคุณภาพอากาศของประเทศไทยนะคะ อันนี้
ค่ะ
นะคะเรียกว่า เอ คิว ไอ หรือ Air Quality Index นะคะ
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นการเช็คคุณภาพอากาศว่าเอ๊ะวันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง เราควรจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ
อืมค่ะ
อันนี้ก็จะมีทั้งหมด ห้า ระดับนะคะ
ค่ะ
ห้า ระดับโดยนะผู้เขาจะมีสี
ค่ะ
บางทีเราไปดูเว็บไซต์ปุ๊บเราก็สามารถประเมินทางสีได้นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าเป็นเอ่อเขาเรียกคุณภาพอากาศเนี่ยนะคะ คือมีตั้งแต่ศูนย์ถึงสองร้อย
ค่ะ
ขึ้นไป สองร้อยหนึ่งขึ้นไป ตอนนี้เรามาดูว่าสีไหนที่เราควรจะไปทำกิจกรรมหรือว่าเอ่อไปทำอะไรกลางแจ้งได้ปลอดภัยนะคะ อย่างเช่นเอ่อถ้าเขาบอกว่าสูถ้ามีลักษณะเป็นสีฟ้า
ค่ะ
สัญลักษณ์สีฟ้าเนี่ยนะคะ แปลว่าอากาศดี
ดี
นะคะ คุณภาพอากาศดีมากวันนี้
สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้อย่างแน่นอน
กลางแจ้งได้หรือไปท่องเที่ยวหรือไปอะไรได้เลยนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นสีเขียว
ค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นคุณคุณภาพอากาศดี
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าอาจจะน้อย
แต่รองลงมา
รองลงมาจากสีฟ้าอันนี้ก็สามารถไปทำกิจกรรมได้กลางแจ้งและปกติเหมือนเดิมนะคะ
อ่า ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นสัญลักษณ์สีเหลืองเมื่อไหร่นะคะ อันนี้
อืม ต้องระวัง
ต้องต้องคืออาจจะเป็นระดับกลางอากาศระดับกลาง
ค่ะ
สามารถทำกิจกรรมได้ปกติ แต่ว่าต้องระวังกลุ่มเสี่ยงที่บอกไปตะกี้นิดนึงนะคะ
อ่า ก็มีหญิงตั้งครรภ์เด็กเล็กผู้สูงอายุอันนี้ต้องระวังเลย
เด็ก อายุผู้ป่วยต้องระวังนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเอ่อเป็นสีส้ม นะคะ แปลว่าเริ่มมีเขาเรียกว่ามีคุณภาพอากาศที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ
อ่าอันตรายค่ะ
อันนี้ใช่ อันนี้ต้องต้องคอยระวังนิดนึงนะคะ ยิ่งถ้ามีสัญลักษณ์เป็นสีแดงนะคะ
โอ้โห อันนี้แหละ
อันนี้คือต้องอยู่ในบ้านละ <laughs> ค่ะคือ
อื้อหือหยุด หยุดกิจกรรมกลางแจ้งทันทีนะคะควรอยู่แต่ในอาคารบ้านเรือนของท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะนะนะคะหรือว่าถ้าจะออกก็ได้แต่ต้องมีวิธีการป้องกัน
เหมือนที่เมื่อสักครู่เราบอกไปแล้วนะ ก็คือสวมแมสนั่นเองนะคะอืมค่ะ
อ่าคือ แมสเลยค่ะถ้ามี เอ็นเก้าสิบห้าก็ใช้ เอ็น เก้าสิบห้า ถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้แมสของเราเนี่ยค่ะแต่ว่า
อืม ใช้แมสของเราธรรมดา
อาจจะเป็นสองชั้นนิดถ้าคุณภาพอากาศไม่ดีนะคะถ้าเป็นสีแดงอ่า
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวให้พี่แดงบอกอีกทีนะคะ เราสามารถเช็คคุณภาพอากาศของเราสถานที่ของเราได้ที่เว็บไซต์ไหนนะคะ
เว็บไซต์ของกรมกรมควบคุมมลพิษนะคะ
ค่ะ แล้วเราก็ใส่คลิกไปเลยพิมพ์ไปเลยว่าว่าเราอยู่ตำแหน่งตรงไหน
ค่ะว่า
แล้วมันก็จะขึ้นโชว์มา แสดงว่ารายละเอียดทั้งหมดว่าคุณภาพอากาศว่าอยู่บริเวณนั้นเป็นสีอะไรในนั้นในเว็บไซต์ก็จะมีบอก
ค่ะ ก็จะมีบอกหมดเลยนะคะเนี่ย
อืม เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้นะคะ สองต่อนะคะ ใส่แมส ป้องกันโควิดไม่พอ
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ได้ด้วย แล้วก็เพื่อสุขภาพที่ดีของเรานั่นเองนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ต้องขอขอบพระคุณพี่แดงนะคะพี่วิ
ค่ะใช่ขอบพระคุณมากค่ะ
พี่วิมลมากๆนะคะ มาให้ข้อมูลดีๆกับเราในเรื่อง
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากไปด้วยนะคะว่าช่วยกันลดการเผา
ค่ะ
ช่วยกันลดการเกิดขยะนะคะก็จะทำให้
ค่ะค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ลดน้อยลง เราก็จะได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์นะคะหายใจสะดวกนั่นเองนะคะ
ที่บริสุทธิ์นะคะ
แล้วพบกับช่วงเวลาดีๆ
ค่ะ
เช่นนี้กับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ใหม่นะคะ ในทุกวันอังคาร เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อน อย่า อย่าให้ความวิตกกังวล เครียด